เชิญครับท่าน มื้อนี้สิไปหยัง
รูปเสียผ้า
ฮะ ยังมันนี่ดิ พูดอ่ะอาบน้ำจะเที่ยวไปไหน
ผู้ใด
เดี๋ยวเอ๋พาไปซื้อเสื้อผ้าเด้อ ไปเลือกเอาเด้อ <laughs> พามาซื้อเสื้อผ้าครับ ซื้อแล้วก็ทิ้งไว้ทั่ว มักจังไหน มักสีใดเลือกเอา พิจารณาเบิ่งหาเบิ่งหลายๆ
นี่เลี้ยงมักเลี้ยงเลี้ยงมัก
มันชุดบ่ครับแม่ ชุดละเท่าไหร่ครับ เอาเลือกเอาตัวใดมักตัวใด
เนี่ย
พิจารณาเบิ่งดีๆ ลุงแป้งเพิ่นเจอ FC ครับ FC เขาให้รูปดำ FC เขาให้รูปดำ
อาบน้ำแล้วลง
เอาดีๆนะ เบิ่ง กินก่อน
ตีสูงสูง
ให้มันเปลี่ยนย่อยออกอะ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ผมพูดเลย
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ
แขนไหมแขนออก
ลุก โชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาด
มีความสุขป่ะ
อืม
ยังก็ นี่มันไทยก่อน
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยา ริน สู่พื้นดินแห่ง
มาเด้อล่ะเอ้ยบ้านเฮาปีนี้อยากสิมีคนดีมาจีข้าวจี่นำกัน ไปเก็บเห็ดยามตรงกินป่นจักกะจั่นกับผักกระโดน
คิดฮอดผู้ลางคนที่เล่นต้มน้ำกันออกพรรษาปีนั้นยังจำได้ดี อ้ายไปอยู่สิเลอตอนนี้อยู่กับเพอ กลับบ้านเฮาแน่เด้อ ทางนี้ คิดฮอดแฮ
จับนักไปดิ
ป๊าดคือได้ฟังเพลงม่วนแท้ ผลงานเพลงผู้ใดเนี่ย
2 ปี
โว้ยเพิ่นสิปล่อยมื้อใดเพลงนี่
มืออื่น
วันที่ 19บ่
อืม
วันเสาร์แม่นบ่
อืม
ฝากพี่น้องติดตามถ้าฟังเพลงเต็มในตี้ล่ะ
อืม
พี่น้องครับถ้าติดตามฟังเพลงเต็มครับคือว่าได้ข่าวว่าลุงแป้งก็ได้แสดงบ่
อืม
แสดงท่าใดฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบบุ้ยท่านี่บ่เอาเฮ็ดท่าใดอีก ฮึบ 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 ฮึบเบ้ยรอแล้วเว้ยบาดนี้รอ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 
ลุงกับบุญป่ะ
ลุงกับแป้งขอบคุณพี่น้องในอยเร็วขอบคุณครับ
ผู้ซื้ออย่างไร